สวัสดีครับ ผมชอบ Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาทำไกด์ดัน Endless Tower นะครับ วิธีการจัดทีมยังไงให้เราไปถึงชั้นสูงๆ แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆในการเล่นดันนี้เพื่อให้แบบว่าจบได้เร็วแล้วก็ damage ทันนะครับก็เดี๋ยวเราชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่ดูของรางวัลก่อนเลยนะครับผม ตัวร้อยชั้น Endless Tower เนี่ยของรางวัลก็คือคล้ายๆกับ เหมือนการที่เราไปตีบล็อกข้างนอกนะครับ แต่ rate การได้รู้สึกจะสูงกว่านะครับ ก็คือได้ทุกอย่างเหมือนของบล็อกข้างนอกเลยก็คือได้เป็นพวกตัวสุ่มการ์ดตรงนี้นะถ้าเป็นชั้นสูงจะมีสีม่วงนะครับ แล้วก็โอลิอีลูพื้นฐานถุงเซนนีต่างๆนะครับ แล้วก็หมวกบอสการ์ดบอสมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปวิธีการลงนะครับผมวิธีการลงก็หลักๆเลยก็คือจะมีบอสทุกๆห้าชั้นนะผมเป็นบอสใหญ่ ที่เราจะมาล่าเพื่อหาของบอสกันนะนะ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยเราจะต้องเคลียร์มอนให้หมดนะ แล้วก็จะมีมินิบอสนะเป็นมินิบอสก็คือเป็นบอสเป็นมอนธรรมดานี่แหละที่ขึ้นดาวเป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าดมอนพวกนี้เนี่ยจะถึกเป็นพิเศษแล้วก็จะตีแรงมากนะครับ แล้วก็ถ้าจบชั้นก่อนเชือกหมดเนี่ยก็จะได้โบนัส ข้ามชั้นนะครับ เพราะว่าบางชั้นเนี่ยมันจะมีชั้นที่ยากอยู่ เขาว่ากันว่าชั้นยี่สิบสามชั้นยี่สิบเจ็ดถ้าเราข้ามไปได้เนี่ยเราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะชั้นพวกนี้มันยากเกินไปอะไรเงี้ยนะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงคุณก็สามารถกลับมาเล่นชั้นก่อนหน้านั้นชั้นหนึ่งแล้วก็เพื่อเล่นให้มันทันแล้วก็จะได้ข้ามชั้นไปชั้นบอสเลยหรือไม่ก็ข้ามชั้นที่มันยากๆนะครับก็ช่วยทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นแล้วก็พ้นชั้นที่มันยากจนเกินไปนะต่อไปก็จะมีวิธีการจัดทีมนะผมถ้าจัดทีมแล้วก็จัดทีมกับเพื่อนๆของเราหรือไม่ก็ไปจัดตี้นอกก็ได้นะก็รับจากช่องเซิร์ฟนะถ้าเราจัดทีมดีๆผมว่าตี้นอกก็สามารถผ่านได้ไม่ยากนะครับ ตัวที่สำคัญก่อนเลยตัวแรกก็คือเป็น Priest นะเราก็รู้ๆกันดีว่า Priest เนี่ยเป็นหัวใจหลักของปาร์ตี้นะ ถ้าให้ดี Priest สองคนจะดีมากนะครับผม Priest สองคนให้เป็นคนหนึ่งเป็น Priest บูก็ได้แล้วก็คนหนึ่ง Priest sup แท้นะเพราะถ้า Priest sup แท้คนเดียวมันค่อนข้างเสี่ยงถ้า Priest sup แท้ตายปุ๊บเนี่ยไม่มีใครชุบเนี่ยก็คือจบเลยนะถ้า Priest สองคนคนหนึ่งบูคนหนึ่ง sup ตัวบูเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะช่วยได้บ้างชุบชีวิตเผื่อ Priest sup ตายก็สามารถชุบให้ Priest ได้อะไรอย่างเงี้ยและ damage ก็ไม่ได้ตกเพราะว่า Priest บูของเกมนี้เนี่ยแมกนัสก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือจะเป็น Wizard นะความสำคัญรองลงมาก็คือ Wizard หรือไม่ก็ บี เอส ก็ได้นะผมเอามา stun นะการ stun มอนเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะครับเพราะว่าต่อให้ตัวแท้งถึกแค่ไหนเนี่ยไม่ว่าด้วงจะถึกแค่ไหนหรือว่าคุณมีแบบ knight tank แท้ๆคนหนึ่งเนี่ย ถึกแค่ไหนเนี่ยก็ยืนไม่ได้ถ้าไม่มีอะไรหยุดมอนนะครับเพราะเนี่ยเราต้องการวิมา Meteor หรือ บี เอส เนี่ยมามา Hammer Fall เพื่อ stun มอนเรื่อยๆทำให้ตัวแท้งเนี่ยยืนได้นะเพราะว่าในร้อยชั้นเนี่ย มอนมันตีแรงมากนะครับผมแม้กระทั่งมอนธรรมดาที่เป็นแบบตัวติดดาวไม่จำเป็นต้องบอสอ่ะก็ตีแรงมากๆนะครับแล้วต่อไปก็คือจะเป็นตำแหน่งแท้งนะผมตำแหน่งแท้งเนี่ยผมมองว่าถ้ามี knight tank แท้ๆเนี่ยก็แท้งได้นะแต่ก็คง สู้ด้วงไม่ได้ตำแหน่งจริงๆตำแหน่งแท้งเนี่ยคือตำแหน่งพิเศษนะผมคือตำแหน่งใครก็ได้สักคนให้มีด้วงนะผมจะจบได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ประหยัดเวลามากๆเพราะว่ากดด้วงกด skill ทีมันลากมอนมาหมดดันเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไอตัวตำแหน่งแท้งตรงนี้เนี่ย ถ้ามีด้วงก็ไม่ต้องรับแท้งเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะหาไนท์แท้งยากคนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ Crusader ยังไม่มาตัวแท้งก็เลยยังดูไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ ใช้ด้วงจะดีกว่าแล้วประหยัดเวลาด้วยเพราะกด skill เดียวก็คือลากมาหมดเลยไม่จำเป็นต้องไปเดินลากนะครับ ที่เหลือก็คือตัว damage ละตัว damage คุณก็รับตัวอะไรก็ได้แหละที่เหลือก็อะไรก็ได้ละที่คิดว่าทำ damage ได้ดีความสำคัญที่จำเป็นเนี่ยเราต้องการแค่สามอย่างนะครับผมก็คือตัว tank ตัว heal heal กับชุบนะเป็นตัว support แล้วก็ตัว stun stun มอนมีแค่นี้ที่เหลือคืออะไรก็ได้แล้วนะครับก่อนจะไปลุยกันก็ขอแนะนำเรื่องการเตรียมยา buff เตรียมอะไรที่ทำให้เราเพิ่ม damage ทำให้จบได้ทันก่อนครับ อาหารเนี่ยที่จำเป็นต้องกินเลยก็คือจะมีอาหารตัวนี้นะผมก็คือจะช่วยทำให้เราเนี่ยฟื้นเลือดนะถ้าเราทำสามดาวก็ฟื้นเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบวินาทีช่วยทำให้ยืนได้ดีขึ้นนะแล้วก็ประหยัดปั๊มด้วยนะแล้วก็ฟื้นฟื้น เอ พี ให้ด้วย แล้วก็เป็นอาหารเพิ่ม damage อันนี้จำเป็นเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เราตีบอสร้อยชั้นเนี่ยอ่าส่วนใหญ่ที่เราจบไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากที่ damage ไม่พอนะคือเวลาหมดก่อนเราก็ต้องกินอาหารตัวนี้ทุกคนถ้าทุกคนช่วยกันกินห้าคนช่วยกันกินเนี่ย damage เพิ่มขึ้นเยอะนะถ้าเราไปสายตีใกล้ก็กินไปอาหารตัวนี้เพิ่ม melee ทำสักสามดาวเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสายตีไกลก็มีสายเวทก็มีเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราทำสามดาวแล้วก็ถ้าสาย เอ ดี แอล ก็กิน Attack Speed ด้วยกิน crit rate crit damage ด้วยอะไรอย่างงี้นะสายเวทก็กินเป็นลดไล่ด้วยช่วยเพิ่ม damage ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องยานะยาก็กินตาม stat เลยถ้าเราเป็นสายบู๊สาย strength ก็กิน strength นะครับผมสาย เอ ดี แอล ก็อาจจะกินเป็น เอ จี กับ luck สาย tank ก็กิน VIT ส่วนสายเวทก็กิน Int Dex อะไรอย่างงี้ช่วยทำให้ไล่ไวเพิ่ม damage นะครับ และต่อไปก็จะมี เคลือบธาตุนะอันนี้ก็จำเป็นอันนี้ค่อนข้างจำเป็นเลยอาจจะเปลืองนิดนึงแต่ก็จำเป็นที่จะต้องกดทุกครั้งที่เจอบอส ถ้าเราเจอบอสเสือเช่นเราเจอบอสเสือเราก็อาจจะกินธาตุน้ำช่วยเพิ่ม damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้ก็คือเฉพาะอาชีพที่มันต้องเคลือบธาตุนะ เช่นไนท์หรือว่า บี เอส เราต้องเคลือบธาตุส่วนถ้าเป็นนักธนูก็อาจจะไปใช้ลูกธนูได้อะไรเงี้ยนะก็ใช้ลูกธนูตามธาตุที่เราชนะธาตุได้ แล้วก็ยาแล้วก็ยา buff ต่างๆก็อย่างเช่นถ้าเป็นแท้งก็ควรกินไว้อะไรเงี้ยนะช่วยทำให้เรา ปั๊มเลือดได้แรงขึ้นแล้วก็ถ้า เอ ดี แอล ก็กินยาเร่งช่วย Attack Speed แล้วก็ลูกธนูอันนี้ก็สำหรับนักธนูเนาะอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการ์ดนะครับผมการ์ดก็ควรจะต้องเตรียมไว้หลายๆใบไว้เอาไว้ว่าถ้าเราเจอบอสตัวไหนเนี่ยเราก็ควรใส่ให้มันให้มันถูกนะครับถ้าใครมีวัวมีเหมืองเนี่ยก็จะสบายเลยก็คือทำให้ มีห้อยไว้เลยหนึ่งใบ และอีกใบหนึ่งก็จะเป็นพวกการ์ดเผ่าเพื่อผสมกับวัวกับเหมืองนะ แต่ถ้าไม่มีจริงก็สามารถใส่การ์ดพวกนี้ได้ อย่างเช่นถ้าเจอเป็น Peony Peony เป็นสัตว์นะผมแล้วก็ใส่เป็นกอบบินแต่ว่า Peony เป็นธาตุอ่า neutral ก็ต้องใส่เป็นสองกอบบินก็ช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะนะหรือว่าถ้าเราเจอเป็นอ่าบอสเสือก็อาจจะใส่เป็นหนึ่งกอบบินหนึ่งวอร์ดอนก็จะแรงกว่านิดนึงเพราะว่าอ่าเป็นการ์ดผสมอะไรเงี้ยเนาะก็ลองดูว่าเราเจอบอสตัวไหนถ้าเจอบอสปุ๊บเราก็คลิกที่บอสแล้วก็คลิกดูว่าบอสเนี่ยเป็นเผ่าอะไรถ้าเราลืมนะอ่าหรือว่าเจอ demon ก็ใส่สตูปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เตรียมไว้หลายๆใบนะเป็นบอสเผ่าอะไรเราก็จะได้มีใช้นะครับ และสุดท้ายสิ่งที่ช่วยเพิ่ม damage ให้เราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงนะผมอาหารสัตว์เลี้ยงก็เตรียมตัวไว้เลยเตรียมยาเตรียมอะไรไว้นะอันนี้เป็นยาปั๊มของสัตว์เลี้ยงนะเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดเพิ่ม เอช พี นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอาหารที่ฟื้นฟูเลือดและ เอช พี ให้กับสัตว์เลี้ยง ทุกๆสิบวินาทีก็คือจะเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยทำให้สัตว์เลี้ยงเราตายยากขึ้นยิ่งคนไหนใช้ด้วงเนี่ยก็ควรจะต้องกดด้วงจะได้ตายยากขึ้นนะครับแล้วก็อาหารตรงนี้เป็นอาหารเพิ่ม damage นะอาหารตัวนี้ก็แต่อาหารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ได้แค่ยี่สิบนาทีนะเราจะกินให้มันหมดพร้อมกับอันนี้ไม่ได้นะอันนี้มันอยู่ได้อยู่ได้หกสิบนาทีเพราะนี้ต้องลองสังเกตดีๆว่าอันนี้หมดหรือยังอันนี้เพิ่ม damage ให้ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับสัตว์เลี้ยงเราถ้าใครใช้ซามูหรือว่าใครใช้เป็นกวางเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะเลย แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราดูว่าบอสจะเป็นธาตุอะไรเราก็กดธาตุให้ชนะบอสอย่างเช่นเราเจอบอสเสือตอนเราต้องเราต้องตีเราต้องใช้น้ำตีแล้วก็กดอันนี้เพื่อให้สัตว์เลี้ยงตีเป็นธาตุน้ำนะครับแต่ว่า skill ก็ยังเป็นธาตุเดิมอย่างเช่นเป็นกวางเนี้ยเรากดธาตุน้ำไป skill ก็ยังเป็นไฟเหมือนเดิมนะแต่อย่างน้อยก็ช่วยเพิ่ม damage สักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ตีธรรมดาเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นธาตุน้ำช่วยเพิ่ม damage นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะผมอย่างก่อนอื่นเลยก็คือให้คนที่มีด้วงหรือถ้าเป็นแท้งเนี่ยคุณก็ไปลากกันเองนะครับแต่ไม่รู้ยืนได้หรือเปล่านะแต่ถ้ามีด้วงเนี่ยก็คือพอด้วงกด skill ปุ๊บ มอนทุกตัวเนี่ยจะวิ่งกลูเข้ามาหาเลยนะครับให้พีทกับตัววิเนี่ย set up ด้วยการเอา sand เนี่ยตรงด้วงให้ด้วงได้ heal เรื่อยๆแล้วก็ให้วิ Meteor เรื่อยๆนะผมเพื่อ stun มอนเรื่อยๆถ้าไม่มีวิ stun มอนเนี่ยด้วงจะยืนไม่ไหวแน่นอนต่อให้มี sand ก็ยืนไม่ไหวเพราะว่ามันลุมตบแรงมาก อ่า Meteor เนี่ยทำให้ด้วงเนี่ยยืนได้ดีขึ้นเห็นไหมครับผมก็คือด้วงก็คือจะเลือดไม่ค่อยลดนะลดเป็นพักๆอ่าแล้วก็มี heal ได้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วให้ทุกคนทำ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะก็จะมีมอนดาวเห็นไหมมอนดาวจะถึกมากมอนส่วนมอนมอนส่วนใหญ่มอนตัวอื่นเนี่ยจะตายหมดแล้วแต่จะเหลือมอนดาวมอนดาวนี่ถึกพอสมควรเลยแต่ว่ามอนดาวก็ติด stun ได้เห็นไหมผม มอนดาวมันตีแรงมากนะแต่ว่าติด stun เนี่ย มอนดาวก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรเราก็จะสามารถที่จะจ่าย damage ได้เรื่อยๆนะครับ พอเคลียร์มอนหมดแล้วเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นบอสนะไอตอนที่ด้วงมันลากเนี่ยมันจะไม่ลากบอสมาด้วยนะเพราะงั้นสบายใจหายห่วงคุณก็ให้ด้วงมันลากมอนไปเลยบอสจะไม่สนใจด้วงจนกว่าเราจะไปแตะมอนนะผมแต่ถ้าแตะมอนแล้วเนี่ยด้วงก็แทงได้นะด้วงแทงได้ก็ปล่อยให้ด้วงมันแทงไปแต่ว่าบางทีมันหลุดออกมาเพราะว่าด้วงแทงได้แค่ห้าวิแต่ว่ามี cooldown อยู่ที่ประมาณสิบกว่าวิก็เลยมีหลุดบ้างนะแต่บางทีก็จะไม่หลุดนะก็พยายามให้ด้วงมันได้แทงหรือไม่ก็ตัวแทงเนี่ยพยายามแทงไปนะครับ ให้พีทพยายาม sand เยอะๆนะแล้วก็ ว่างๆก็ safety ให้ตัวแท้งหน่อยเพื่อจะได้แบบลด damage เพื่อจะได้ heal ขึ้นมาทันนะครับ และบอสแต่ละตัวแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นบอสไม่เหมือนกันนะก็พูดยากว่าวิธีการผ่านบอสมันผ่านยังไง แต่ละตัวจะมีวิธีเทคนิคในการผ่านบอสที่ต่างกันนะครับอย่างคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเพียวนี่ก็ไม่มีอะไรมากก็หลบพื้นอะไรแล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับ ที่เหลือก็คืออยู่ที่ damage แล้วว่าเราจะจบทันเวลาไหมเวลาจะมีนับถอยหลังอยู่ตรงทางขวาบนคุณเห็นไหมครับ ตรงขวาบนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเวลานับถอยหลัง ถ้าเราจบไม่ทันก็คือไม่ผ่านนะครับเราก็พยายามทำ damage ให้เร็วที่สุดก็อยู่ที่ตัว damage ของตัว ตีของเราแล้วว่าเราทำ damage ได้ทันไหมการที่เราใช้ด้วงในการลากมอนในช่วงแรกเนี่ยมันทำให้เราประหยัดเวลาไปได้หลายนาทีเลยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสผ่านบอสที่มันเลือดเยอะเนี่ยได้มากขึ้นนะถ้าถ้าเราใช้ด้วงในการลากมอนในตอนแรกนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับไกด์ Endless Tower นะครับถ้าใครอยากโหลดเกมนี้มาเล่นด้วยกันก็อย่าลืมไปโหลดที่ App Store หรือว่า Google Play แล้วก็ ตัว AppGallery นะครับลิงก์อยู่ใต้ Description เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ